ที่ทรายขาวสะอาดและระบบนิเวศเนี่ยค่อนข้างดีเลยยังมีสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้อยู่ อายว่ะอายว่ะ
จะโอโนไหม
เอาเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
พื้นที่ที่จะใส่ซอสพอดีแล้วซ่อนอยู่ข้างในตัวแล้วซอสก็ไม่หกอยู่นะครับ
ใช่
ชาดีดาดีดา เชฟโจ in the house เอาถอดแมสคุยกับ ท่านผู้ชมหน่อย
โย
อะไรการอะไรครับ
สวัสดีครับรายการคนหลงรสวันนี้เรามาอยู่กันที่หาดท้ายเหมือง
เฮ้ย
เหนื่อยอ่ะ
<laughs> สาระตั้มสวัสดีครับแล้วก็ตามคำเรียกร้องกลับมาแล้วคำเรียกร้องของมวลมหาชนเชฟโจ้ไปไหนเชฟโจ้ไม่มาหรอเอ่อถ้าเชฟโจ้มาก็ต้องเห็นเชฟโจ้สิครับ
สวัสดีครับ นั่นน่ะสิ
เป็นครับช่วงนี้เลี้ยงลูกหัวแตกบ่อยไหม
เดี๋ยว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 โดนลูกตีเหรอ
เออก็ได้ครับ
ครับ
แต่วันนี้ได้คำแนะนำมาจากคนท้องถิ่นว่านอกจากออกทะเลธรรมชาติที่สวยงามแห่งจังหวัดพังงาเนี่ยหาดท้ายเหมืองนะครับก็เป็นหาดที่ทรายขาวสะอาดและระบบนิเวศเนี่ยค่อนข้างดีเลยยังมีสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้อยู่
ครับผม
ผมว่ามันแปลกมากคือเคยกินตอนเด็กๆแล้วก็เพิ่งมามีใครแนะนำมาไม่นานแล้วก็กลายเป็นว่ามันเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจ
อ่า ครับ
อร่อยหาง่ายกว่าที่คิดแต่เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายอ่าคนท้องถิ่นบอกมาแล้วนั่นก็คือ จักจั่นทะเลนั่นเองเคยได้ยินไหม
ผมเอาจริงนะพี่ก็เพิ่งจะมารู้จักกับพี่นี่แหละ
อ่าแล้วถ้าเอาไม่จริงอ่ะ
ก็รู้จักมานานแล้วก็ได้
<laughs> จักจั่นทะเลนะครับจะเป็นปูขนาดเล็กอาศัยอยู่ตามหาดทรายสะอาดนี่แหละแล้วได้ข่าวมาว่าถ้าหาดทรายระบบนิเวศไม่ดีจริงเขาจะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้
อ่า
นะครับอ่าแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับในการตามหาเอาไปรังสรรค์เมนูมีขายมีอะไรให้นักท่องเที่ยวสามารถมาทานได้แถวนี้ได้ด้วยตัวจักจั่นทะเลเนี่ยเป็นเหยื่ออันโอชะที่เขาใช้ตีเรียกว่าตกปลาตระกูลพวกกระมงจากชายหาด
อืม อ๋อ
อ่าแต่จากชายหาดไม่เคยมีใครคิดลองเอามันไปใช้ในทะเลปกติถ้าเคยดูคลิปเก่าคนหัวครัวกับคนหลงรสเนี่ยที่เราไปตกกับไต่ต้นกับไต่เรือเนี่ย
ครับ
ก็มักจะมีหมายกระมงไม่รู้จะเจอไหมแต่เราจะลองเอาจักจั่นทะเลเนี่ยไปเกี่ยวเป็นเหยื่อดูด้วยดูดิว่าเราจะหาปลาอะไรได้บ้างนะครับโอเคอยากลองทานจักจั่นทะเลละ
อ่ะ ไป
ไปไหมไปลุย
ได้
นี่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 เราเจอแล้วครับเราเจอมืออาชีพแล้วเดี๋ยวเราเดินไปทักทายลุงหน่อยดีกว่า สวัสดีครับลุง ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก แดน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 
มันต้องเต้นแบบ
นี่เหรอครับคือจักจั่นทะเล อ๋อ จักจั่นทะเลจะเรียกว่าสัมผัสการเคลื่อนไหวของคนได้นะถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ลุงเนี่ยเขาจะจับจักจั่นทะเลยยากขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
ใช่เราต้องค่อยๆวางแล้วมาตึ๊ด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 
ต้องเต้นด้วย
อ่ะเนี่ย
น่าจะฮาดีนะ
แต่ลง TikTok สาระตั้มเต้นใน TikTok
แต่แต่แต่ใครอยากดูนะครับ
ไม่ได้ไม่มีทาง
กดเปิดมาเลยครับผม
ไม่มีทางเป็นล้านวิวกูก็ไม่ทำ
เปิดมาเลยครับผม อันนี้เป็นลุงที่เขากำลังหาจักรจั่นอยู่ครับพี่เนี่ย
ครับผม
อันนี้อันนี้เขาเรียกแล้วลุงนี่ อันนี้คือวิธีวิธีทำเขาทำเพื่อครับ
ต้องเยียบต้องเยียบไปลึก
อ๋อใช้วิธีการเหยียบทรายให้มันลึกๆเพื่อที่จะแบบให้จักรจั่นมันขึ้นนะลุง
เหยียบได้ลึก เหยียบไปลึกๆเลยเรามันไม่ลงเลย
อ๋อคือนั่นแหละที่บอกก็เหยียบให้มันลึกๆลงไปในทรายอ่ะพี่ให้ทรายมันฟุ้งขึ้นมาแล้วมันจักรจั่นก็จะเข้ามาอยู่ข้างในนี้
อ๋อ
ก็ตัวเล็กๆผมก็นี่
อ๋อ
อ่า
โอเคเชิญลุงสาธิตเลยดีกว่าครับมาผมรอรอซื้อรออุดหนุนซื้อต่อ
อ่ะโอเค โอเค
แล้วราคาไม่แรงนะราคาไม่แรงเลย
นู่นไงนู่นเดินต้องได้ไงเมื่อกี้
เฮ้ยจริงเหรอโจ้เห็นด้วยเหรอ
ใช่อยู่
เฮ้ยแปลว่ามันมีเยอะมากใช่ไหมครับแถวเนี้ย มีเยอะมากตามลุงเหรอตามลุงเหรอ อายว่ะอายว่ะ กระเด็นหมดหัวทำทั้งหมดเนี่ยหกสิบตัวร้อยบาท
สู้คลื่นไม่ไหว
ไม่มีไม่มี
ได้พี่
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เอานี่เอาตื้นๆหน่อยอะ มีแต่หิน
อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรเนี่ย
แทงยับ เขามีแต่แทงโก้ของเชฟโจ้แทงยับ
ไหนแทงยังไงแทงยังไง
เหี้ยยากว่ะ เหนื่อยแล้วเนี่ยแค่เต้นกูยังเหนื่อยเลย
ดูนะครับถ้ารอผมจับเองเนี่ยไม่มีทางเลยให้มืออาชีพดีกว่า อืม เฮ้ย
เฮ้ยมีด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ ยโอ้มืออาชีพเขาต้องทำงานอย่างนี้ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่เลยโอ้ยเหมือนตัวนี้มีไข่ด้วยนะครับอย่างนี้คือตัวเมียป่ะมีไข่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับใช่ใช่ใช่
โอ้ยว่าเขาโตเขาจะไม่ค่อยขยับนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นซัดกระเด็นขึ้นก่อนดีกว่า เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ
พี่เขาจับสามครั้งดูเขาได้
โอ้เพียบนี่ให้มันดูใกล้ๆนี่ น้องเขาจะแบบเขาจะแบบ เขานิ่งจริงอ่ะเขาแบบเหมือนแกล้งตายเดี๋ยวเห็นไหมเขาขยับอยู่นี่ เนี่ยแหละครับ
เออแต่เขาอยู่ เฉยๆอะ
sand mole crab หรือจักจั่นทะเลนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งตระกูลปูขนาดเล็กนะครับที่ปกติชาวบ้านทำไมกินนะครับ
เอ่อทอดชุบแป้งชุบแป้งทอดตัวจริง
ชุบแป้งทอดอ๋อกินได้ทั้งตัว
ใช่
อ่า
กินดิบก็ได้นะนั่นนะ
กินดิบได้
ได้
จริงอะครับ
จริง
อร่อย
เออกินดูลองกินดู
อร่อยอร่อยกินดิบได้
มาเชฟโจ้สาธิตพี่
ลองกินดู ลองกินดู
อร่อยจริงกินดิบ
สัตว์ธรรมชาติไม่มีสารพิษลองกินดู
อ่ะ อ่ะเชื่อเขาพี่ไม่ต้มผมนะ
ไม่ต้มไม่ต้ม
ลองกินดูลองกินดู
เอาโหสิกรรมเราจะปิดชีพเขายังไงดีอ่ะผมกลัวมันสงสารน้อง
หวานมัน
อ๋อผมนี่เดี๋ยวลองให้ดู
อ่าวิถีชาวบ้านนะครับวิถีชาวบ้าน
โอ้ หวานมัน
หวานมัน
โอ้ยดังกรวบเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อ่ามาลุ้นกันครั้งแรกในชีวิตผม อ่ะ ขอโทษนะปูน้อยโอ้ได้ยังดิ้นอยู่อีกดิ้นอยู่เลย ดิ้นอยู่เลยอ่ะถือว่าไปทีเดียวนะถือว่าไม่ทรมานนะอย่าดราม่าผมนะสามสอง
ครั้งแรกในชีวิตผม
อืม
อร่อย
อร่อย
อืม
มัน มันหวานกรอบ
อืม กินแบบรสชาติของปูอะครับความเป็นปูความเป็นท้องทะเลรสชาติสะอาดกรอบกินได้หมดเลยมีเศษเศษเปลือกปูนิดหน่อยเหมือนเวลาเราแทะปูขนาดนี้แล้วก็มีเศษเศษนะครับกินได้หมดเลยแล้วก็มีรสชาติความมันสูงติดกลิ่นอายความเค็มผมว่าถ้าเกิดมีซอสอะไรสักหน่อยนะ
อร่อยอ่ะ
ยกนิ้วให้เลยเชฟโจ้
ขอชิม
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
มามามาเชฟโจ้ลองหน่อยเฮ้ยพีทพีทพีท
เอาละ
ไปทำลายอุปกรณ์เขาเดี๋ยวต้องซื้อ
อ๋อ
เอาเลยเอาเลยอร่อยจริงมันหวานมันกรอบ
ต่อ
หวานลองลองชิมดิหวานหวานมัน
อร่อย
สะอาดนะครับขึ้นสดๆจากหาดทรายตรงนี้เลย
ใช่ครั้งแรกเหมือนกัน อร่อยอ่ะ
ใช้ได้เลย
เพราะตอนจบหวานติดลิ้นอ่ะ
เออใช้ได้ใช้เลยเป็นของดีปกติผมไม่ค่อยเห็นตามภาคแบบถ้าเกิดเราไปหาดแถวแบบตะวันออกเนี่ยไม่มีใช่ไหมต้องมาใต้อย่างเดียว
หายากที่หายาก ได้
พังงาภูเก็ตเนาะถึงจะมีพวกนี้ใช่ไหมครับ โอ้สุดยอดยกนิ้วให้เลย
นิ้วโป้ง
มาแดดจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามูฟกันดีกว่าเพราะว่าต้องเตรียมของไปลงเรือพรุ่งนี้ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราอุดหนุนซื้อจักจั่นทะเลนะครับจากพี่ๆเขาหน่อยแล้วกันปกติขายไงครับพี่
ตัวละบาทตัวละบาท
ตัวละบาทปกติวันนึงได้เยอะไหมครับ
บางคนก็ได้สองสามร้อยตัว
สองสามร้อยตัวเคยได้เยอะสุดเท่าไหร่พี่
แสนตัว
ก็ประมาณ
ประมาณเป็นพัน
พันพัน
เป็นพัน
พันตัว
พันตัวนะ
อ๋อ
ครับผม
อ้าวไม่ห้าเลย
โอเคยังไงเดี๋ยวเราเก็บจักจั่นทะเลนะครับขึ้นไปบนเรือกับเราแล้วก็เดี๋ยวไปทำเมนูอาหารให้คนกินด้วยแต่อยากลองดูด้วยว่าใช้ตกปลาได้ไหมเหยื่อตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
ตกปลาครับ
อ่า
ตกปลา
ปกติปลาอะไรชอบกินนี่นี่
ปลามงครับ
ปลามง
อ่า
มงพร้าว
ครับผม
มงพร้าวมงตาแดงมงมงเท่งมงม
มงทุกชนิดทุกชนิด
คนละมงพี่
งอ๋อว้ายขอบคุณครับฮะ ความไร้สาระค่อยๆกระเถิบใกล้หัวหน้าเผ่าไปทุกทีครับโดนยัดเยียดความต่ำโทรมมาเรื่อยๆมันค่อยๆซึมซับแล้วพวกคุณภูมิใจไหมผมเมื่อเป็นอย่างเงี้ยคุณภูมิใจไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เหมือนเก็บกดนะแซวเล่นนะครับแซวเล่นโอเคเดี๋ยวเราลองแต่ปกติพี่ตกชายหาดเคยมีใครเอาไปตกกลางทะเลไหม
ไม่
ไม่มี
ยังยังครับยังไม่มี
น้อยแต่ว่า
แต่มันก็น่าจะกินหรือเปล่า
กินน่าจะกิน
อ่ะ ไปลุ้นกันพี่ชัยเชื่อว่ากินจะกินหรือเปล่าหรือมันจะกลายเป็นว่ามีแต่คนกิน
อ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นพี่
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเก็บของไปขึ้นเรือกันไป
พี่เอครับ จุดประทัดเลยไหมพี่
รอบนี้ไม่มีครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ได้ซื้อครับ
เอางามไส้ครับ <laughs> รอบนี้ปกติการจุดประทัดเป็นการเปิดฤดูของการตกปลาแต่ละทริปวันนี้ไม่มีประทัดไม่มีประทัดจุดเองก็ได้นี่อุตส่าห์เตรียมด้ามทิ้งไว้เนี่ยเห็นไหม อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย คนหลงรักเอ้ยไม่ใช่คนหลงรส <laughs> มาพบกันอีกแล้วกับการออกทริปนะพังงาจะเป็นยังไงไปตามกันเอา พอยังอ่ะเอายังไม่จบเหรอเอาให้กูพูดอะไรอีกอ่ะ
โอเคเราก็ถึงหมายที่เราคุ้นเคยแล้วนะครับตอนนี้ก็เห็นได้ว่าอยู่ไกลจากเขตแน่นอนไม่อยู่ในเขตอุทยานแต่อย่างใดนี่คือหมายที่ผมเคยมีคันบาดเจ็บหักมาแล้วอันนี้เลยเอาคันใหม่มาทดลองดูนะครับนะก็เริ่มต้นเอาเหยื่อใส่ง่ายๆก็กันตัวนิดเดียวสักแปดร้อยกรัมพี่โจ้ปกติพี่ภูมิก็ใช้เหยื่อใส่เท่าไหร่นะ
เราใช้แค่หกสิบ
เออปกติปกติเอ่อดีเจภูมิใช้หกสิบสาระตั้มใช้แปดร้อยนะอันนี้ก็ปกติมาก็ไม่รู้ว่าจะหาตัวอะไรกันได้ ปลากินเหรอ ใช่เหรอวะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่พี่ปากินปากิน
เอ้ยปลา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 
เรียบร้อยเอิญ
เอ็ร้อยได้แล้วหนึ่งตัวของลำ
เอิญ
ยังไงครับตัวเอง ปลาอะไรครับปลาอะไรฮะ
ไม่ใช่ถามเรื่องนี้ เนี่ยเขาเรียกคนตกปลาปีน
เหนื่อยมาก
พี่โจได้ยังพี่โจ
ได้แล้วมาหมุนไง
เดิน
ได้วู มีน้ำเลยไหมครับ ครับ
ไหนนะครับ
มีน้ำใส่เลยไหม
ได้ครับ
โอ้ได้แล้วตัวแรก ของเต็ม
ให้นำไปก่อนให้นำไปก่อน
นี่
ของแล้วเจ้าสีทองแล้ว
ตังเหรอพี่
มันไม่มีตังครับปลาสิมันโธ่ดูถูกเชฟโจ้จังเลยรอฟังเสียงหัวเราะเชฟโจ้ไหม เป็นไง ลูกพี่กลัวเขินนะดินะไปขี้โม้เลยนะ ดูไม่เบรกมาบูลลี่กับเราเลยอะ
ใหญ่อะก็
มากครับพี่
ใหญ่ว่าอ่อน
ผ่านไปสิบชั่วโมงก็ยังไม่ขึ้นมานะฮะเนี่ย
ก็มันใหญ่อ่ะ
ติดไฟฟ้าไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิแม่งพาไปท้องเรือเฉย
เข้าไปนู่นเลยว่ะ
พี่ชายเกี่ยวกันป่ะ
พี่ชายยนต์มาก่อน จ้า
ปัจจัก
มาแล้วมาแล้วสีทองปากกว้าง หัวเราะทีหลังอ่ะมันดังกว่า
เชฟโจ้ทำไงอะ
อุ้ย เกือบเกี่ยวนิ้ว
เชฟโจ้จะเกี่ยวนิ้วตัวเองโชว์คนดูครับ
ใจเย็นพี่จะได้
เชฟโจ้จะกินจักจั่นทะเลที่อยู่บนตะขอให้คนดูดูครับ
ได้สิครับ
จริงเหรอครับ
นี่ไงเดี๋ยวผมกินให้ดูเลยกินโชว์
อย่าบอกนะว่าเชฟโจ้จะเล่นเหมือนแจ็คแอสเกี่ยวปากตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็โหดไปหน่อยพี่
โอเค บ้าก็มาดูกันว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
มา จักรจุน
จักจั่น
อ๋อก็พอดีที่เมื่อวานพี่ที่เราคุยกับพี่ชัยใช่ไหมพี่ชัยเขาก็บอกว่าชาวบ้านเขาเอามาทำเหยื่อตกพวกกระมงโฉมงามชายฝั่งแต่ไม่เคยมีใครเอาลงทะเลเสร็จแล้วก็วันนี้มาเจอไต่ต้น
อ่า อ่า อ่า
ก็ถามไต่ต้นไต่ต้นบอกว่าก็ไม่เคยมีใครเอาลงมาทำเราจะเป็นเจ้าแรกอีกแล้วพี่
ออกจาก comfort zone
ใช่มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้พี่นะ
อ่าได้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 มามามา
ไปแล้วส่งลงไปดำน้ำ
มันตกได้ครับพี่
ปกติก็มีพวกชาวอ่าเป็นนักตกปลาอะไรอย่างนี้แหละเขาก็มาซื้อไปทำเหยื่อตกชายฝั่งก็ตกพวกกระมงแก้มบางโฉมงามแก้มนูนแก้มปองแก้มกรอบแก้มอู้แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร เฮ้ยตุ้ย มาดูกันจะได้หรือไม่ได้
เรามาดูกันนะครับว่าระหว่างจักจั่นทะเลของเรากับเทคนิคการตกปลาทั้งเหยื่อสดและเหยื่อจิกแบบไหนปลาจะกินเหยื่อดีกว่า
จงว่าพี่ ลองเอาขึ้นมาดูก่อนว่า อ้าว อีหยังวะ อีหยังวะ มาแซกใจเดียวกันเลย
เออปลาสากอีกแล้ว
ขอพลังจากเทพเจ้า ไม่ พลังจากแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยนี่เห็นเปล่า
ไม่เห็นนะ
อ้าวเหรอนี่มันเป็นสีเรืองแสงพอเราทิ้งลงไปในน้ำมันก็จะมืดเหมือนเดิม
จริงเหรอครับ
เออเชื่อดิก็ไอแสงเนี่ยมันจะทำให้ปลาที่เห็นน่ะคิดว่ามันอาจจะเป็นหมึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหมึกปกติแล้วในตัวเขาก็จะมีสารเรืองแสงอยู่แล้ว อยู่อยู่ที่มืดๆเยอะๆมันก็จะบางบางทีมันจะเป็นสีเขียวๆปลาก็คิดว่าเอ้ยหมึกปะวะแวบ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 แดกแม่งเลยอร่อยห่อ
คุณปากขวดครับ
รับบัตรก่อน
คุณปากขวดพานางเอก
ไม่ได้ครับ
มอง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 เท่งมองมองเท่งมองเท่งมองเท่งมอง
ปลาอะไรอ่ะ
มะพร้าวอ่อน
ใจส่งหากล้องหน่อย
มะพร้าวน้ำหอม เฮ้ยนี่ลงไว้
น้อย
เหม็งเผาอยู่เลย
จะทิ้งจะทิ้ง โอ้ใช้เว้ยใช้ได้ใช้ได้ ชอบ สัตว์ใหญ่ยามดึก พอจะไปนอนก็อย่างเงี้ย วู้กระพงทองนะครับ กระพงทองไซส์ก็ยังไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ถือว่ายังดีที่มีผลงานให้เห็นในยามค่ำคืน โอ้เป็นปลาที่สีสวยมากชอบมากเนื้อปูอร่อยมากนะครับ Golden Snapper ของเรา สวยงาม
แต่จักรจันทร์อะเงียบใช่ไหม
ยังไม่มีเสียงเลยนะพี่
จ้ะ
ใช่ เงียบ
ไหนขอพลังจากแม่งดิ
อย่าขอเลย
เอ็มขอพลังหน่อย
อย่าขอเลย
ได้ล่อตี
<laughs>
จะโอโนไหม
เอามาแล้วมาแล้ว
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับพี่
แน่ ผมเลือกไซส์พี่ ไอ้เหี้ยขึ้นมาเป็นตาจงลิ้นไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยเบาเฉย
ปล่อยปล่อยปลาปล่อยปลา
เละ
โอ้โหหัวขาด
ไอ้สาก สากสากเออ
เหมือนพี่จะเล่าอะไร
โอ้ยเสียดายว่ะ โอ้นี่ดู อันนี้ไม่ได้ทารุณกรรมนะแต่พอดีว่าไอ้ปลาไอ้ยี่ห้อเนี่ยเขาตกมาทำปลาเหยื่อแล้วพอดีผมจิกจิกไปแล้วก็โดนมันมาก็เลยเอาแขวนไว้แขวนในที่นี้ก็คือแบบมันมากินตาเบ็ดใช่ไหม มันมากินเหยื่อจิก กินเหยื่อจิกมันก็ติดตาเบ็ดใช่ไหมก็เลยทิ้งลงไปใหม่เพื่อให้ปลาใหญ่มากินตัวมันและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ให้ดูร่องรอยนี่ดูรอยฟันมันคมขนาดไหน คมมาก ตัวนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดโลแน่เลย
โจ้ไม่กินเลยอะ
โอ้เอาแล้วครับฝนตกครับ ยูเข้า โอ้โห
เปียกโคตรเปียก
โอ้ยเปียกเปียกเปียก โอ้ เปียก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 
อีกแล้วชีวิตคนหลงรถไม่เคยง่าย ฝนตกยาวทั้งคืนต้องขออภัยไม่ได้เก็บภาพไว้เพราะหนีเข้าไปหลบอันตรายกันหมดเลยนะครับ ฝนตกพายุเข้ายันเช้า อ้าว เดี๋ยวไปคุยกันต่อพรุ่งนี้ หลังจากที่พยายามใช้จักจั่นทะเลตกปลาทะเลเป็นไงครับโจ้บทสรุป
ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่เขาบอก เออ
<laughs> คือคืนนั้นได้ปลาด้วยทุกเหยื่อ ยกเว้นจักจั่นทะเลดังนั้นข้อสรุปที่เราได้คือเรามากินมันแล้วกัน
ใช่
ไหนๆเราใช้มันเป็นเหยื่อไม่ได้ละก็กินมันเลยดีกว่าแต่ผมว่านอกจากเหมือนที่กินสดที่ผมกินไปที่ที่ฝั่งอะเฮ้ยมัน มันมีเอกลักษณ์รสชาติที่น่าสนใจเชฟโจ้เราเคยทำสักหนึ่งเวอร์ชันที่ร้านมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วก็บังเอิญบังเอิญเหมือนรู้เลยว่าเราจะแห้วเชฟโจ้ก็เลยตัดสินใจเตรียมเครื่องมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะงั้นเราลองให้เชฟโจ้จัดเมนูจักจั่นทะเลในรูปแบบร้านไข่จินให้ทีมงานชาลินีฟิชชิ่งทาน
ทาน
ไปฝากด้วยครับเชฟโจ้ลุย
ครับผม มา
ไปทำจักรจันทร์
จักจั่นมันออกประมาณเหมือนปูผมเคยกินแบบประมาณแกงคั่วปูหรืออะไรสักประมาณนี้แหละก็อร่อยดีนะวันนี้ก็เลยคิดว่าพอดีทำชูชีทำเป็นน้ำชูชีสำเร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะเอาชูชีนี้มาเป็นเหลี่ยมให้กับจักจั่นทะเลดูว่าเดี๋ยวเอาเนี่ยจะลองฉีดเข้าไปในตัวจักจั่นเป็นจักจั่นทอดปกตินี่แหละแต่มีชูชีอยู่ในตัวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูก่อน
อยากกินซีฟู้ดร้านเวเปอร์ไม่ต้องกังวลค่าส่ง เพียงสั่งตรงมาที่เบอร์ด้านล่างนี้
มาแล้วครับ เอ้ากัปตันตั้ม <laughs> เปลี่ยนอาชีพอีกแล้วเหรอพี่
เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพคนขยันไม่อดตายครับ
<laughs>
ถ้าผมขับเรือตายก่อนอดแน่นอน
เอ้าชิบหายแล้ว
โอ้โห
มาแล
ทำไมมือดำขนาดนี้อ๋อ
้ว เอาดูอันนี้สิพี่
ตากแดดมาตากแดดมา
อ๋อ
จักจั่นทะเลนะแตกมาอ่ะไหนเชฟโจ้ลองอธิบายให้คุณผู้ดูฟังหน่อยสิว่าจานนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างโอ้จัดมาอย่างสวยเลย
ดู โอเค อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆเลย
อ่ะ
เราไม่ชุบแป้งไม่อะไรเลย ทอดกรอบๆ ทอดแบบทอดตัวเปล่าๆเลยพี่ เสร็จแล้วก็กินคู่กับด้านล่างนี่ก็จะเป็นอ่าขนมปังกรอบ มีเส้นมาม่าคลุกอยู่นิดหน่อย เสร็จแล้วก็เอาพริกแกงชูชีเอาไปเคี่ยวให้น้ำมันกะทิมันขึ้นนะพี่ เอาน้ำมันกะทิฉีดเข้าไปในตัว เอาซอสราดเข้าไปในหัว
อ่าก็อาศัยว่าตรงกระดองเขาสามารถเผยอขึ้นมาอย่างนี้ได้ก็มีพื้นที่ที่จะใส่ซอสพอดีก็ซ่อนอยู่ข้างในตัวก็ซอสก็ไม่หก
อ่า ใช่ ครับผม
อ่าไม่เปื้อนมือกินได้เลยส่วนเกล็ดขนมปังเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนทรายขาวสะอาดมาคนละคำต้นครับเชิญเชิญเชิญ
ใช่เลย
มามามา
ยังไง
หมูกรอบเลยพี่
เนี่ย ฮะ
อืม
ไปกับทรายมันคุกทรายอยู่นะครับ
ใช่ตายจริงๆด้วย
อือหือ
อืม
มันเหมือนเนี่ย
เอ้ยมันเป็นรสชาติเหมือนปูแห้งได้กลิ่นของเปลือกปูที่หอมเกล็ดขนมปังเพิ่มความกรอบความหวานนิดหน่อยแล้วก็เครื่องแกงใต้ก็แน่นอนเผ็ดเค็มส่งกันดีพอหายใจไปสักพักกลิ่นปูมาตอนสุดท้ายด้วย
ใช่ ตอนจบจบสวยมากอะพี่ จบแบบฟิน
โอ้มันนะมันมาเชฟเอเชฟเอทดลองสักคำสักคำ อ่าถือว่าเป็นการขอบคุณที่ช่วยทำอาหารให้พวกเราทั้งทริปเลย เป็นไงครับ
คล้ายๆแกงแกงกะทิปูม้าครับ
อ่าอารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกันโอ้ถือว่าเป็นการประยุกต์ที่เท่มากเชฟโจ้ต้องยกนิ้วให้เลย
อ่า นิ้วโป้ง ครับนิ้วโป้งนะ
ครับ แหมจะมาด่าร้านเองไม่ได้อ่าเผื่อใครอยากลองชิมเมนูอย่างนี้ก็ไปเจอเชฟโจ้ได้ที่ร้านไคจินนะครับ
มาเลย
ต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยทำงานค่อนข้างยากมากเนาะหลายอย่างไม่เป็นดังใจเนี่ยครับก็คือเป็นส่วนของเรียลิตี้ที่เรานำเสนอนะผมพวกผมก็ออกตัวอยู่ตลอดว่าเราเนี่ยเรียกว่าเป็นกึ่งเรียลิตี้อยากหาไอเดียดีๆมาแสดงให้เห็นแต่นี่คือไลฟ์สไตล์ที่เราใช้กันจริงๆก็เชื่อว่าเราคิดตรงกันว่ารสชาติอาหารไม่มีขอบเขต
ครับ ใช่แล้ว
หาประสบการณ์ใหม่ๆลองอะไรใหม่ๆแล้วคุณจะได้คิดไอเดียอาหารใหม่ๆมาเชฟโจ้ครับ wrap up ความรู้สึกเกี่ยวกับปูจักจั่น
พอได้ชิมกับพริกแกงเหมือนเมื่อกี้อะพี่ชิมไปมันรู้สึกแบบ
อืม
ไม่ได้นึกว่ามันจะเป็นแมลงสำแมลงทะเลหรือจะเป็นปูทะเลหรืออะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่ากินไปปุ๊บความรู้สึกแรกเลยไม่ได้แพ้ปูที่มันราราคาดีๆที่เราเคยเจอเลยใช่ครับผมว่าอยู่ที่เราเก็บรักษาหรือใส่ใจรายละเอียดมันนิดนึงแล้วเอามาดัดแปลงผมว่าไม่ไม่แพ้ปูแพงๆเลยแหละ
อืม เนอะใช่ไหม เนาะเนาะเนาะขอบคุณเชฟโจ้มากๆนะครับเดี๋ยวขึ้น contact เชฟโจ้ไว้แล้วก็พี่วุฒิทีมงานเดี๋ยวขึ้น contact ไว้เหมือนกันพี่วุฒิร้านหมูปลาสายซิ่งนะครับแล้วก็ใครอยากออกมาลุย สนุกตามหาวัตถุดิบ กลางทะเลอย่างเงี้ยทำการบ้านดีๆก็ลองติดต่อมาทางทารินีฟิชชิ่งก็ได้อ่าถ้าเกิดเป็นสายตกปลานะครับแต่คิวเขาจองยากมากอย่าแย่งผมจองเยอะนะเดี๋ยวผมมาไม่ได้ เออนะครับพี่ต้นพี่เอพี่ชัยน่ารักมากนะครับยังไงก็พวกเราได้แค่นี้ละ อยากเห็นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์เยอะๆนะทุกกำลังใจสำคัญพยายามอ่านอยู่ตลอดแล้วก็ทำตามที่แนะนำมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละ
ครับผม ครับ
เราไว้เจอกันสวัสดีครับ เออสาระตั้มอย่าลืมเติมสาระตั้มด้วยลืมตัวเองเฉยเลยลืมตัวเองเอาขึ้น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 จบเย่
อ๋อ <laughs> อ้าวอ้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย